เดี๋ยวเราจะไปหาซื้อแหนมเมือง
ซื้อแหนมเมือง
ตอนนี้เรากำลังไปหาซื้อแหนมเนืองไปฝากเพื่อนๆค่ะ สั่งแล้วค่ะแหนมแหนมเนืองหกชุดใหญ่
ใหญ่นะคะ
สั่งแล้วค่ะ
เอาเลยสั่งแล้วใช่ไหม
ก็รอรอ
สี่ค่ะ
นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้ของเรียบร้อยแล้วค่ะ เยอะมาก โอ้ยหนัก ไปแล้ว ตอนนี้เรามาเดินดูตลาดอินโดจีนหนองคายค่ะ
โอเค จะเดินทางไป สะพานมิตรภาพไทยลาว โดยการนำทาง จี พี เอส กรุณาเปิด จี พี เอส ให้ดูเลยครับ เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
เอาเอาภาษาอะไรคะเอาลาวไหม
มิตรภาพไทยลาว
ไม่ จี พี เอส อะเอาเสียงลาวไหม
เสียงลาว
สะพานมิตรภาพไทยลาวค่ะ ตรงนู้นเลย ไปดู ตอนนี้เราจะมาด้อมด้อมมองมองเวียงจันทน์ เพื่อจะเจอหนุ่มหนุ่มลาว
ก็อยู่ตรงไหนครับ
อยู่เวียงจันทน์
อยู่เวียงจันทน์
ทางนู้นนะเวียงจันทน์
ทางนู้นนะ <laughs> ทางนู้นนะเวียงจันทน์ทางนี้ฝั่งไทยหนองคายเนาะ ก่อนที่เราจะเข้าอำเภอสังคม แวะดูฝั่งเพื่อนบ้านก่อนสปปลาว
ต้นไม้จะปลูก ซื้อมาหน่อยแห้ง
งามด้วย คุ้มหน่อย ได้ว่าแม่ก็ใช่
ไม่ชื่อเต็มเลยนะครับต้นไม้
อ๋อ วันนี้พามาเที่ยวถ้ำเพียงดินนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงเรียบร้อยแล้ว
Oh no!
ตอนนี้เราก็มาถึงถ้ำเพียงดินนะครับ หรือเขาเรียกว่าวัดถ้ำศรีมงคล ประวัติความเป็นมาถ้ำที่เนี่ย เท่าที่ผมฟังฟังมานะเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยประวัติจะมีพระหรือเณรนี่แหละครับ จาก จากฝั่งประเทศลาวเนาะเขาลงมาแล้วเขามาโผล่อยู่ ที่เนี่ย แต่ว่าข้างในถ้ำอ่ะ เห็นว่าจะเป็นโพรงรูเหมือนถ้าคือแถวนี้เขาก็จะเชื่อเรื่องพญานาคอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ว่าเป็นถ้ำพญานาคเป็นถ้ำเป็นบ่อบาดาลอะไรอย่างเงี้ยครับที่อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวก็จะได้ลงไปดู ข้างล่าง ว่าเป็นเช่นไรนะครับ
ลองตามไปดู
อืมลองตามไปดู แล้วก็จะมีรูป จะมีรูป เขาให้ไปสักการะบูชาตรงนั้น แล้วก็จะมีรูปเหมือนอยู่ในถ้ำอ่ะ เขาเห็นเป็นเป็น
เรียนเชิญคณะที่มาใหม่นะครับ ขึ้นจุดธูปกราบไหว้สักการะปู่กับย่าด้านบนศาลาก่อนนะครับ
เรามาถึงทางถ้ำ อ่า ถ้ำดินเพียงแล้วนะครับ เราก็ไปไหว้เมื่อกี้ไปไหว้ปู่ย่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ
เสร็จก็
ก็ต้องถอดรองเท้าทิ้งไว้นี่ แล้วก็รอ
เราก็เข้าถ้ำ
ใช่เข้าถ้ำครับ คือรอเจ้าหน้าที่มาก่อน เพราะเวลาเราเข้าถ้ำต้องเป็นชุดเป็นชุดแต่ละชุดเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นคิวเราแล้ว เดี๋ยวเราจะได้ไปดูภาพข้างในบรรยากาศข้างในกันครับว่า
ใช่
ข้างในถ้ำดินเพียงนั้น
จะ
มีอะไร
อะไรบ้าง
น่ากลัวบ้าง
จะมีอะไรบ้าง
เพราะว่าไม่เคยมาใช่ไหม
ใช่
โอเคครับครั้งแรก
โอเค
ศึกษาข้อมูลมาเฉยๆแต่ก็
อ๋อ
จะมาหลายรอบแล้วไม่ได้มามีอะไร
ตรงตรงตรงเนี้
ช่วงแรกๆนี่แหละมั้ง
ช้างสามเสียนอะที่เขาว่าช่องช้างสามเสียนมุดมุดแถเข้าไป
ยตรง
เราคงไปไม่เปียกหรอกคะ
ใช่ตรงไปตามตาม มีช่องหนึ่งที่ต้องนอนครับ
ส่วนธูปคนละสามดอก
แบบนี้ทำไมเอา ไปเอา อันนี้ทำไมคะ
นะครับที่รอ
อ๋อ อันนั้นจะให้ชมอะค่ะ
ความเหมือน
ค่ะรอด้วยค่ะ คือน้ำใสมากทุกคนท่านผู้ชมน้ำใสมาก
ครับมาขวาสุดขวาสุด คลานครับคลานคลานได้คลานนะ
นี้นะครับที่ทุกท่านได้เดินผ่านเข้ามานะครับ จะเป็นบริเวณนะครับ ห้องหนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับ เปรียบไปด้วยความเชื่อความศรัทธาความเลื่อมใสนั่นเองนะครับ ห้องที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นห้องโถงทางเข้านะครับ ห้องที่สองนะครับก็จะเป็นห้องปู่อินนคราชนะครับ องค์อมราอินทราธิบดีสิริมหานาโคนะครับ หรือว่าปู่นาโคนั่นเองนะครับ ให้ทุกท่านนะครับสังเกตดูนะครับ ที่ผมแตะอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างบนศีรษะนะครับ ก็จะเป็นในทางด้านนะครับ แท่นหีบศพปู่อินนคราชนั่นเองนะครับ เอามือของท่านแตะอธิษฐานนะครับ ขอพรนะครับ
น้ำมาตลอด ตรงนี้ต้องเดินวนนะครับ
เดินทางมาถึงห้องเมย่าแล้วนะครับ ห้องย่าเกตนาคราชนะครับ ก็จะมีอยู่สี่แท่นหลักๆด้วยกันตรงกลางหีบสมบัติของย่านะครับ เป็นหีบเงินนะครับ ท้ายสุดจะเป็นหีบทองนะครับ ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นในฐานะเสาหลักเมืองนะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นในฐานะสังขาร หรือว่าแท่นหีบศพของแม่ย่าเกตนาคราชนั่นเองนะครับ เดินเข้าไปข้างในนะครับ วนออกมาแบบนี้นะครับ ตั้งจิตอธิษฐานออกมาด้วยนะครับ ขอโชคขอลาภขอคุณขอบารมีเปิดโชคเปิดลาภด้วยนะครับ พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยน้ำนะโมพุทธายะก็ได้นะครับผม ค่อยเดินนะครับระมัดระวังด้วยนะครับ เดินทางมาถึงห้องแม่ย่าแล้วนะครับ นะครับเชื่อมต่อแม่น้ำโขงนะครับ
เป็นเส้นทางเชื่อมต่อแม่น้ำโขงที่เราจะไป
ที่มีในตำนานนะครับ ที่มีเรื่องเล่าในตำนานนะครับ ที่มีสามเณรน้อยนะครับ พลัดหลงทางนะครับ เชื่อมต่อประเทศลาว เก้าวัน เก้าคืนนั่นเองนะครับ แล้วก็หยิบเอาตำนานนะครับ มาเป็นเรื่องภาพยนตร์นะครับ สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด นั่นเองนะครับผม แล้วก็เส้นทางต่อไปนะครับ
ที่เราเดินมา
เชิญด้านนี้นะครับ
ถึงสามแยกเลี้ยวขวานะ
สามแยกเลี้ยวขวานะคะ
สามแยกเลี้ยวขวานะครับ
สามแยกเลี้ยวขวา
สี่แยกเลี้ยวขวา สี่แยกเลี้ยวขวา
สี่แยกเลี้ยวขวานะคะ
สี่แยกเลี้ยวขวานะครับ
ตามมาเลยค่ะ
เลี้ยวซ้ายก็ได้ครับ ลงแม่น้ำโขงไปเลยครับ
ไม่เอาไม่เอา
อันนี้ลงมาโขง
มาถึงตรงนี้แล้วน้ำเปลี่ยนสีนะครับ แต่คิดถึงว่าข้างนอกน่าจะฝนตกนะครับ ถ้าเป็นสีแบบนี้
ตอนนี้น้ำเปลี่ยนสีนะคะ ถ้าน้ำเปลี่ยนสีแสดงว่าข้างนอกฝนตกนะคะ
ที่ยายอุ้ยพยายามใช้โทรศัพท์ นักธิดานาคราชนะครับ ชมบารมีได้นะครับ ผมเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ผมเข้าข้างในเลยนะครับ
ตรงนี้เขามีความเชื่อ
การช้างสามเสียนนะครับทุกท่านต้องใช้ตัวของท่านนะ
แต่ว่าเป็นห้องของธิดาพญานาคใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับคือท่านจะออกมาแล้วก็จะมาพักอยู่ตรงนี้
ครับเพื่อนอนรับน้ำพุแล้วนะครับ ทางออกไปนั่นเองนะครับ
สังเกตดูว่า
ผมข้างหน้าออกไปข้างหน้านะครับ
เนี่ยครับท่อคือ ผิวจะเรียบมากรูปดูได้ครับ
อืม
เดี๋ยว
คือเหมือนเหมือนหัวท่านจะมานอนอยู่แถวนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ครับ
ใช่
โอ้เรียบมาก
ก็จับดูหน่อยนะคะ
เรียบมากครับ
เรียบมากเลยค่ะ เหมือนเหมือนท่านกำลังออกไปเลยค่ะ
ไปดูไป ดูไป โอ้ยปิ้นเข้าไม่ได้หรอก
ค่อนข้างจะลำบากนะ
ลื่นด้วย เหนื่อยด้วยต้องประคองตัวเองมากเลยค่ะท่านผู้ชมเหนื่อยจริงๆค่ะ โอ้ยขึ้นมาได้แล้วสาธุ เด็กไม่ให้ลง
ขนาดผู้ใหญ่ขนาดนี้ยังเดินยากเลย
ผมมาซีเทียลงไปสองเทียนี่พาหมูมาอีกพาเพื่อนมาอีกบ่ลงเนี่ยใส่เป่าเล็กน้อยถ้าเขา
เหนื่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวต่อค่ะ
เหนื่อยมากเลยครับตอนนี้ พอดีว่ามี เอฟ ซี ครับ พอดีว่า เอฟ ซี อยากดูตูดตัวเองในช่องนะครับผม พอดีเห็นแต่ตูดใช่ไหมช่างภาพ <laughs> เหนื่อยมากครับผม ขอดมยาก่อน หาอะไรที่มันซอยๆมาให้หน่อยสิ เดี๋ยวมันจะมี ใช่ใช่ซอยจุ เจอกันคลิปต่อไปครับผม เดี๋ยวเจอกันที่ต่อไป ตอนนี้เป็นเวลา
ตอนเวลาหมองแรง
สามทุ่มเก้านาทีกี่เก้าวินาที <laughs> วันนี้ครับ เรามาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมขออนุญาตทำกับข้าว ให้กับคนที่ไม่ได้ทำอะไรกินนะครับผม
ในช้อน
วันนี้เราจะทำเมนูอะไรกันบ้างเนี่ย
จะตำแตงค่ะปิ้งปลาปลาเผา
ตำแตง ปิ้งปลา แล้วก็ต้มยำนะครับ
ค่ะต้มต้มขาหมู
ต้มขาหมูนะครับ
ประมาณนี้
ข้างหลัง บรรยากาศดีมากๆเลยเนาะ ที่นี่
มองเห็นมองเห็นลาวด้วยเวียงจันทร์
อืมใช่
ใช่ไหม
ไอ้ตรงนี้เขาเรียกโรงแรมอะไรนะที่เรามาพักเนี่ยเขาเรียกรีสอร์ทอะไรนะ
โฮ
โขงโขงไฮ
โคงไฮค่ะ
โขงไฮนะครับ
พักที่โคงไฮนะคะ
ใช่ ซึ่งอยู่ในอำเภอศรีเชียงใหม่
สีเชียงใหม่
นะครับ ถ้ามาจาก เอ่อ มาจากหนองคายก็ได้ มาจากอุดรก็ได้ แต่พูดถึง รีสอร์ทเขามันเป็นรีสอร์ทสไตล์แบบ เขาเรียกวิลล่า สไตล์วิลล่า มีทั้งห้องสัมมนานะครับ มีทั้ง เอ่อ ห้อง พักทั่วไปนะครับแล้วก็มีบ้านเดี่ยวก็มีนะ
ห้องพักเลย ใช่
บ้านเดี่ยวก็มีนะครับ แต่บรรยากาศดีมากเลย ถ้าใครแบบว่า เอาง่ายๆเลยครับ ถ้าใครมาที่โขงโขงไฮแห่งนี้นะครับ โขงไฮรีสอร์ทโขงไฮเนาะ ถ้าใครมาก็ ถ้าแนะนำจากช่องนะครับ ช่องอะไรนะ แบกกล้องหนีเที่ยวกับกล้องอะไรนะ
แบกกล้องหนีเที่ยว
ช่องช่างออยนะครับ
เนาะ ช่างออยชัต
แล้วก็ชัตเตอร์สกาย
ชัตเตอร์สกาย
สี่ช่องนี้เลยนะ ถ้าบอกว่ามาจากสี่ช่องอะท่านจะได้ส่วนลดนะครับ จากโขงไฮนะครับ
ค่ะ
ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือในจำนวนของห้องพักนะครับ ส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะลดเป็นในส่วนของอาหารนะครับ แต่ละอย่างเนาะเขาก็จะลดให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ถ้าบอกว่ามาจากช่องเรานะ
ค่ะ
ฝากฝากฝากด้วยนะครับว่า
ค่ะ
มาถึงพักปุ๊บ มาพักเสร็จก็บอกมาจากช่องเราเลยนะครับ คือท่านจะดูผมกี่ก็กี่รอบก็ได้ แล้วก็บอกมาจากช่อง
ข้างบนข้างบนมีที่ปาร์ตี้ด้วยค่ะ
ใช่
ทำกับข้าวกินเองก็ได้
มีดาดฟ้านี่นี่เราอยู่ชั้นชั้นดาดฟ้านะครับชั้นนี้ ที่นอนนอนพอครับ มีสระน้ำด้วยนะข้างล่างสระน้ำสำหรับเด็ก
สำหรับเด็กน้อย
อืมสำหรับเด็กน้อยมีสระน้ำด้วย โขงไฮนะครับเขาจะมีร้านบาร์เป็นร้านเหล้า อ่าก็
มีเป็นสกายวอล์ก
สกายวอล์กแบบนี้นะครับที่เราเห็น
เชิญชมวิวไปฝั่งลาวได้
ใช่ เขาพิเศษสุดเลยสำหรับสำหรับที่นี่ก็คือ ไม่จำเป็นต้องมานอนที่ที่นี่ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องพักก็ได้นะครับ ถ้าท่านอยากจะมา
อืม
นั่งปาร์ตี้หรืออะไรก็ที่ตรงนี้เปิดให้ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะครับ ถึง
สี่ทุ่ม
ยี่สิบสองนาฬิกาจุดศูนย์นหรือสี่ทุ่มนั่นเองเนาะบรรยากาศดีครับ ถ้าใครมาก็เนี่ยมานั่งชิลๆตรงนี้ได้เลย ร้านค่อนข้างจะ โอเคเลยนะใช้ใช้ได้เลย
ใช่โอเค
เดี๋ยวดูบรรยากาศทั่วๆ